แฟนของหนูตอบแชทน้อยลงค่ะ บางทีอ่านแต่ไม่ตอบนะครับเฟซ ไอ จี ลบออกบอกว่าไม่เล่นแล้วนะมีแต่มีทักคุยกันปกติ นี่คืออะไรครับ คุณเคยเจอคนที่บอกคุณว่าไม่เล่นไลน์ไหม หรือคนที่บอกว่าเออไม่เล่นเฟซไหม จริงๆเรื่องนี้มันมีความไม่ชอบมาพากลครับ เวลาที่คนบอกว่าหนึ่งไม่เล่น โซเชียล สองไม่เล่นเฟซสามไม่เล่นจุดๆๆพวกนี้ พวกนี้มักมีความลับครับ อะไรบางอย่างที่กลัวคุณจับได้ครับ ซึ่งอาจจะเป็นสองขานี้ครับขาหนึ่งครับคือมีคนอื่น กับขาที่สองครับคือหมดรักคุณครับคุณจะต้องใช้ เทคนิค จากคลาสสั่งรักครับโดยเฉพาะวิธีการให้ ของขวัญบางอย่างครับ คือปัญหาปัจจุบันนี้คนไม่มันไม่รู้สึกตื่นเต้นยิ่งคุณเป็นฝ่ายทักไปก่อนโทรไปก่อนติดต่อไปก่อนสิ่งนี้มันหมดความตื่นเต้นครับแต่เวลาคุณให้ของขวัญคนเนี่ย เวลาคนได้แกะกล่องของขวัญจากสิ่งที่คุณให้เนี่ยมันทำให้โดพามีน พองโตขึ้นมาอีกครั้งครับมันกระตุ้นโดพามีนให้รู้สึกตื่นเต้นอีกครั้งเฮ้ยข้างในมันจะเป็นอะไรวะในขณะที่คนแกะเนี่ยโดปามีนหลั่งครับพอโดปามีนหลั่งเนี่ยเลือดมันเริ่มที่จะสูบฉีดพอมันเริ่มที่จะสูบฉีดเนี่ยมันรู้สึกกระชุ่มกระชวยเวลาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณครับห้าครับ ข้อห้าคือ คุณจะต้อง กลับมาโฟกัสตัวเองครับแบบด่วนที่สุด วงเล็บว่าเป็นรูปธรรมครับยกตัวอย่างเช่น คุณมาร์กหน้าครับ ในการอยู่ด้วยกันคุณมาร์กหน้าให้เขาเห็น คือพอเขาเห็นเนี่ยเขาเขาเห็นว่าคุณเนี่ยเริ่มโฟกัสตัวเอง คุณเริ่มกลับมาดูแลตัวเองนี่เป็นเสน่ห์ของคนเราเลยนะครับเวลาคุณโชว์ว่าคุณเนี่ยพัฒนาตัวเองคุณรักตัวเองขนาดไหนคุณใส่ใจตัวเองขนาดไหนมันทำให้คนเนี่ยรู้สึกดีกับคุณสิ่งนี้เนี่ยมันสร้างความน่าสนใจเรื่องนี้คุณจะต้องไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักครับกับคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ